เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ สี่สิบห้า ขณะที่เขากำลังใคร่ครวญก็ได้ยินเสียงครางงึมงำของมู่อิงซี เปลือกตานางขยับเล็กน้อยคล้ายกำลังจะฟื้น ปัญหานี้เงียบไว้ก่อน ห้ามพูดเรื่องนี้ต่อหน้านาง เพคะ หลานเยียนเข้าใจ ท่านอ๋องสี่ ท่านเหนื่อยมากในหลายวันนี้ รีบไปพักผ่อนเถอะ เรื่องพระชายาปล่อยให้ข้าจัดการ ข้าจะดูแลนางให้ดี แม้หลานเยียนจะติดตามเขามานานหลายปี ทว่าตั้งแต่ต้นจนจบก็ยังมองเขาไม่เข้าใจ และอ่านจิตใจของเขาได้ไม่ทะลุปุโปร่ง แม้ตอนนี้เขาจะจ้องมองพระชายาอยู่ แต่นี่คือความกังวลใจ หรือกำลังขบคิดด้วยความสงสัย นางเองก็มองไม่ออก ครู่ใหญ่โมจิงอี้จึงเอ่ยเสียงราบเรียบ ไม่ต้อง ข้าจะอยู่ดูแลนางเอง เจ้ากลับไปหอชมจันทร์ได้แล้ว หลานเยียนประหลาดใจ ท่านอ๋องสี่ แต่ไหนแต่ไรรังเกียจความวุ่นวายของสตรี ครั้งนี้คาดไม่ถึงว่าจะดูแลพระชายาด้วยตนเอง จิงอี้ ประตูห้องมีเสียงเคาะดังขึ้น เสียงลู่เศร้าเฉินร้องเรียกอยู่ทางด้านนอก หลานเยียนเพียงได้ยินเสียงเขา สีหน้าก็เปลี่ยนไป ภายใต้คำสั่งของโมจิงอี้ ทำได้เพียงเดินไปเปิดประตู พอมองเห็นลู่เศร้าเฉินก็กรอกตาใส่เขาอย่างดุดัน ลู่เศร้าเฉินรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความยุติธรรม เขาคิดไม่ออกจริงๆ ว่าไปทำอะไรให้นางไม่พอใจตั้งแต่เมื่อไหร่ มองดูคนในห้อง เห็นพวกเขาปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ความคิดในใจมีมากมาย เป็นเพราะหลานเยียนชอบจิงอี้ จึงแค้นเคืองที่ตนเองวันทั้งวันเรียกจิงอี้ไปที่หอนางลม พบกับบรรดาสาวงาม เช่นนี้นางจึงพลานโกรธเขา ความคิดนี้ทำให้ในใจลู่เศร้าเฉินรู้สึกกระวนกระวายโดยไม่มีเหตุผล จิงอี้ ข้าพาพวกนางไปส่งที่จวนเจ้าแล้ว และมอบให้พ่อบ้านเก๋อจัดการ เช่นนั้นตอนนี้ก็พาหลานเยียนส่งกลับไปหอชมจันทร์ ท่านอ๋องสี่ ข้ามีมือเท้า เดินไปเองได้ ไม่ต้องให้เขาไปส่ง อีกทั้งพรุ่งนี้ข้าก็ไม่ต้องไปทำภารกิจกับเขา หอชมจันทร์ สถานที่แปลกประหลาดแบบนั้นข้าไม่ขอไป ข้าจะอยู่ดูแลพระชายา พูดจบนางก็ไม่มองลู่เศร้าเฉิน ที่มีสีหน้ามืดครึ้ม เดินผ่านเขาออกไปด้านนอก ดูเหมือนพระชายากำลังจะฟื้นแล้ว ข้าจะไปดูว่ายาต้มเสร็จหรือยัง สิ่งที่ในใจลู่เซาเฉินเก็บไว้ ความจริงคือไม่กล้าเอ่ยกับนาง เขาได้แต่บอกกับโมจิงอี้อย่างเหงาหงอย งั้นข้ากลับหอชมจันทร์ก่อน หากมีอะไรค่อยเรียกข้า ช้าก่อน โมจิงอี้นึกขึ้นได้ถึงหยกสองชิ้นที่โมอิงซีมอบให้เขาก่อนจะสลบไป จึงหยิบกล่องผ้าฝ้ายที่มีหยกเลือดโยนไปทางเขา หยกเลือดนี้คืนให้เจ้า ลู่เซาเฉินรีบยื่นมือออกไปรับ นี่คือของล้ำค่าที่ผู้คนมากมายในใต้หล้าต่างแย่งชิง มีเพียงโม่จิงอี้ผู้นี้ที่ไม่สนใจ มักจะโยนของล้ำค่านี้ไปมา โดยไม่กังวลว่าจะทำให้แตกสลาย เขาจ้องมองหยกอีกหนึ่งชิ้นที่อยู่ในกล่อง ดวงตาทั้งสองข้างแวววาวยิ้มเอ่ย หยกเย็นนี่ก็มอบให้ข้าด้วยสิ อย่างไรเสียเจ้าก็ไม่สนใจของเล่นชิ้นนี้ ฟึบ โมจิงอี้เก็บกล่องผ้ากลับไปต่อหน้าเขาอย่างรวดเร็ว คิดเรื่องนี้ให้น้อยหน่อย เจ้ามีหยกเลือดชิ้นเดียวก็พอแล้ว หยกเลือดกับหยกเย็นส่งผลกระทบต่อกัน หากนำมาไว้ด้วยกันอาจเกิดเรื่องได้ง่าย ไม่ต้องคิดอยากได้มันแล้ว ไร้สาระ เจ้าไม่รู้จักข้าหรือ คนอย่างข้าจะเกรงกลัวว่านี่จะเป็นปัญหา อย่างไรก็ให้เจ้าไม่ได้ หยกชิ้นนี้ข้าจะเก็บเอาไว้เอง เอ๋ จิงอี้ เจ้าเริ่มสนใจของพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ลู่เซาเฉินรู้สึกไม่อยากเชื่อ หากอีกฝ่ายสนใจจริง จะนำหยกเลือดกลับไปก็ไม่มีปัญหา แต่นี่กลับคืนหยกเลือดนี่ให้เขา หยกเย็นและหยกเลือดเป็นนางนำกลับมา ร่างกายนางตอนนี้อ่อนแอเกินไป หยกเย็นมอบให้นาง โมจิงอี้มองดูโมอิงซีพลางตอบ ลู่เซาเฉินนิ่งชะงัก เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ที่แท้ไม่ใช่ว่าโมจิงอี้จะเอาไปเก็บไว้เอง เขาเพียงอยากเก็บไว้ให้โมอิงซี ได้ บุรุษย่อมพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อให้พวกเขาบรรลุเป้าหมาย ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ ข้าก็จะไม่คิดหาวิธีให้ได้มันมาอีก ลู่เซาเฉินมองสหายพลางหัวเราะเยาะ ตอนนี้เขากำลังเห็นด้วยกับการคาดเดาของเหวยอีชิง หากโม่จิงอี้ไม่สนใจโม่อิงซี เขาจะตัดหัวของตัวเองมาเป็นเก้าอี้นั่ง เจ้าดูแลผู้หญิงของเจ้าต่อไป ข้ากลับไปเศร้าเสียใจก่อนล่ะ ลู่เซาเฉินหยิบพัด หมุนตัวกลับแล้วเดินจากไป ถึงประตูชนเข้ากับหลานเยียน ที่เดินถือถ้วยยาเข้ามา เขามีการตอบสนองที่ฉับไว ยื่นมือไปช่วยนางรับถาดไว้อย่างรวดเร็ว ทำให้ถ้วยยาไม่หล่นแตก แต่ยาในถ้วยก็หกออกมาไม่น้อย หลานเยียนจ้องมองอย่างดุดัน แย่งถาดคืนจากมือเขา ท่านเดินไม่ลืมตาหรือไงกัน ยาถูกท่านทำให้หกไปครึ่งหนึ่งแล้ว ลู่เซาเฉินอ้าปากอยากพูด แต่ท้ายที่สุดคำพูดก็ถูกกลืนลงไปเหลือเพียง ขออภัย ฮึ หลานเยียนส่งเสียงเย็นให้เขาก่อนจะยกยาเข้าไปในห้อง ท่านอ๋องสี่ยาต้มเสร็จแล้ว เมื่อครู่จางกุ้ยบอกว่าพระชายาถูกอากาศหนาวทำให้ตัวร้อน ควรรีบให้นางดื่มยาโดยเร็ว แล้วนอนพักต่อ ข้าจะปลุกพระชายาจะได้ป้อนยาให้นาง เอามาให้ข้า โม่จิงอี้ยื่นมือไป หลานเยียนวางถ้วยยาลงบนมือเขา มองดูมู่อิงซีที่นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น ยื่นมือไปบีบใบหน้านางที่ร้อนเผาอย่างไม่เบาและไม่แรงเกินไป มู่อิงซีตื่นขึ้นมาดื่มยาแล้วค่อยนอนต่อ มู่อิงซีที่นอนหลับไม่สนิทอยู่แล้ว พอถูกเขารบกวนก็ถึงขมวดคิ้ว แรงมือของเขายิ่งเพิ่มมากขึ้น หลานเยียนที่ยืนมองอยู่ด้านข้าง รู้สึกว่าทนไม่ได้ ท่านอ๋องสี่ชอบนางจริงหรือ เห็นได้ชัดว่านี่คือการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างโหดร้าย ท่านอ๋องสี่ไม่เช่นนั้นรออีกสักหน่อย รอให้พระชายาตื่นขึ้นมาเองโม่จิงอี้ชักมือกลับ มองดูนางที่ยังคงหลับไหล ยกยาในถ้วยขึ้นมาดื่มคำหนึ่ง ขณะที่หลานเยียนเบิกตาโต เขาก็ยกมือบีบปากมู่อิงซีให้เปิดออก ป้อนยาทั้งหมดที่มีใส่เข้าไปในปากนาง ริมฝีปากทั้งสองสัมผัสกัน เขารู้สึกอย่างชัดเจนว่าริมฝีปากอ่อนนุ่มของนางมีไอร้อนส่งมาปากถูกปิดกั้นเอาไว้ โมอิงซีที่คัดจมูกและหายใจลำบากอยู่แล้ว ไม่สามารถหายใจได้ ถูกบีบบังคับให้ตื่นขึ้น หลังลืมตา พอมองเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังทำอะไร ก็พยายามต่อสู้ดิ้นรน แต่ตอนนี้นางไม่มีแรงที่จะทำอะไรได้ ดวงตาของทั้งคู่สบกัน มุมปากโมจิงอี้แย้มออกเล็กน้อย จงใจกัดริมฝีปากนางแล้วจึงปล่อยออก ท่าน เธอกระพริบตา เพราะวิงเวียนศีรษะทำให้แยกแยะไม่ออกว่าตรงหน้าคือเรื่องโกหกหรือเรื่องจริง กำลังจะอ้าปาก เขาก็ใช้ช้อนตักยาแล้วยื่นมา หลังหลานเยียนได้สติ ก็รีบร้อนเดินออกไปอย่างเงียบๆ ถือโอกาสปิดประตูห้องของพวกเขาลงอย่างเบามือ นางไม่อยากรบกวนพวกเขาแล้ว โมจิงอี้มองเห็นสายตาที่สับสนของมู่อิงซีกำลังมองตรงมายังตนเอง ตั้งแต่ต้นจนจบก็ไม่เอ่ยปาก เพียงหัวเราะกล่าว นี่เจ้ากำลังคาดหวังให้ข้าใช้ปากป้อนยาเจ้าต่อหรือ โมอิงซีตกใจ รีบอ้าปากดื่มยาลงไป ยาในถ้วยลดลงอย่างรวดเร็ว เขาวางถ้วยลง ห่มผ้าให้นาง ยกมือลูบที่หน้าผาก ซึ่งยังคงร้อนของนาง รู้สึกไม่สบายตรงไหน โม่อิงซียังคงวิงเวียนศีรษะจนอยากนอน หนังตาเริ่มต่อสู้กันอีกครั้ง ฟังไม่ชัดว่าเขาถามอะไร ครู่หนึ่งจึงค่อยๆหลับไปอีกครั้ง โม่จิงอี้มองดูนางแล้วถอนหายใจยืดยาว หลานเยี่ยน บอกให้เก๋อเฉาเตรียมรถม้ากลับจวน พูดจบก็อุ้มโม่อิงซีขึ้น จากนั้นก็สาวเท้าก้าวใหญ่ออกไปข้างนอก โม่อิงซีตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในห้องที่แปลกตา มองไปบนเตียงที่ตกแต่งอย่างหรูหราเหนือศีรษะ ใช้เวลานานในการดึงสติกลับมา แต่ก็ทำไม่ได้ เธอยกมือขึ้นลูบไปที่หน้าผากตน ร้อนเล็กน้อย อดทนกับอาการปวดที่ศีรษะ ยันตัวลุกขึ้นนั่ง ภายในห้องจัดแต่งแบบโบราณดูงดงามแปลกตา ทั้งห้องกว้างขวาง เทียบกับห้องที่เธออยู่ในวันปกติ ห้องนี้กว้างกว่าราวหนึ่งเท่า นี่เธออยู่ไหนกัน จวนอี้หวังหรือ เธอจำได้อย่างชัดเจน ว่าตอนอยู่ในป่า โม่จิงอี้และลู่เซ่าเฉินปรากฏตัว ตามเหตุผลแล้วพวกเธอควรได้รับการช่วยเหลือแล้ว ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าร้อนที่หน้าอก เธอยกมือขึ้นสัมผัส จับเชือกสีแดงออกจากคอ คาดไม่ถึงว่าอีกด้านของเชือกจะเป็นหยกเย็น หยกเย็นหรือ มิใช่ว่าเธอมอบหยกเลือดและหยกเย็นให้โม่จิงอี้ไปแล้วหรือ ข้างฉากกั้น เธอมองเห็นคนนั่งอยู่ทางด้านนอกอย่างเลือนราง จึงลองร้องเรียกออกไป เถาเอ๋อ เธอมองเห็นคนผู้นั้นลุกขึ้น ความสูงและร่างกายแตกต่างจากเถาเอ๋ออยู่มาก ผู้ที่นั่งอยู่ข้างนอกคือโม่จิงอี้ เมื่อได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจากด้านในฉากกั้น เขาจึงวางตำราพิชัยสงครามในมือลง แล้วเดินเข้ามา ตื่นแล้ว เขานั่งลงข้างเตียง ลูบไปที่หน้าผากเธอ คิ้วขมวดเล็กน้อย ไข้ยังไม่ลด เธอไม่ได้ตอบกลับ ยื่นมือจะดึงหยกเย็นที่อยู่บนคอ แต่เขายื่นมือห้ามไว้ เจ้าใส่ไว้เถอะ หยกเย็นสามารถดูดซับความร้อนได้ เหมาะกับร่างกายของเจ้าในตอนนี้ โม่อิงซีลังเล ครู่ใหญ่ถึงเก็บมือกลับ สิ่งที่เขาพูดมีเหตุผลจริง เช่นนั้นก็รอให้ไข้เธอลด แล้วค่อยเอาให้เขา โม่จิงอี้มองดูโต๊ะเตี้ยที่อยู่ทางด้านข้าง ซึ่งมีโจ๊กและยาวางไว้ถาม หิวหรือยัง ดื่มยาหรือดื่มโจ๊กก่อนดี นี่คือจวนอ๋อง เช่นนั้นเถาเอ๋อล่ะ เธอไม่ตอบคำถามเขา นึกถึงเถาเอ๋อ รีบร้อนจับมือเขาแล้วซักถาม ถ้าหากที่นี่คือจวนอ๋อง ทำไมไม่เห็นเถาเอ๋อ คงไม่ใช่ว่าหลังจากคืนนั้นที่เธอถูกจับไป นางก็พบเจอกับอันตรายเข้าแล้ว เป็นจวนอ๋อง โมจิงอี้ตอบ มองดูโจ๊กและยา ในที่สุดก็ยกชามโจ๊กขึ้น ใช้ช้อนตักมาเป่าให้เย็นแล้วยื่นไปที่ปากนาง ข้าถามท่านว่าเถาเอ๋อเล่า ส่งกลับบ้าน ข้าให้เก๋อชูหาคนรับใช้ใหม่ให้เจ้า วันนี้น่าจะจัดหาได้แล้ว หลังได้ยินว่าเถาเอ๋อไม่มีอันตราย เธอก็ค่อยโล่งอก แต่ในชั่วพริบตาก็ซักถามเขาอย่างไม่พอใจ เหตุใดจึงต้องส่งนางกลับ ข้าไม่ต้องการสาวใช้อื่น เขาชำเลืองมอง นึกถึงความตรงไปตรงมาของนาง ทำได้เพียงกดเสียงต่ำกล่าวอย่างหยอกล้อ กินเสร็จค่อยบอกเจ้า เธอจ้องมอง ยื่นมือไปจะแย่งถ้วยมา ข้ากินเอง เขายกมือหนี ทำให้นางคว้าได้เพียงอากาศ ในเวลาอันรวดเร็วก็เคลื่อนช้อนมาที่ปากนางอีกครั้ง อ้าปาก โมอิงซีตั้งแต่ต้นจนจบก็เม้มปากแน่นไม่ยอมอ้า ได้ยินว่าจินเย่หยางป้อนข้าวให้เจ้า แล้วเจ้าก็กินด้วย เธอกรอกตาใส่เขา ไม่ต้องถามก็รู้ว่า เรื่องนี้เขาต้องรู้มาจากหวีจือถงหรือไม่ก็โมอี้ซวน เจ้ากินเอง เห็นนางตั้งแต่ต้นจนจบก็หน้าตึงไม่ยอมพูด เขาจึงเอาถ้วยยัดใส่มือนาง กำลังจะเก็บมือกลับเห็นมือนางอ่อนยวบ อยากจะเอื้อมมือเข้าช่วย แต่สุดท้ายก็ยั้งมือไว้ อาการตัวร้อนทำให้ร่างกายโม่อิงซีไร้เรี่ยวแรง ถ้วยที่โม่จิงอี้ใส่เข้ามาในมือจึงเกือบจะร่วง แต่ไหนแต่ไรเธอไม่ใช่คนอ่อนแอ ที่จะต้องให้ผู้อื่นมาคอยดูแล จึงรีบเพิ่มแรงมือคว้าจับถ้วยไว้แน่น ยกมือที่บาดเจ็บ ซึ่งถูกพันไว้คล้ายบะจาง พยายามหยิบช้อน ทว่าเพราะบาดแผลลึก แผลจึงถูกพันไว้ใหญ่เกินไป แค่ใช้แรงก็เจ็บจนเธอต้องขมวดคิ้ว ในที่สุดโมจิงอี้ก็ทนไม่ไหว แย่งถ้วยกลับคืนมา เห็นนางกำลังจะเอ่ยโต้แย้ง เขาจึงรีบใช้ช้อนตักโจ๊กยัดเข้าไปในปากที่อ้าออกเล็กน้อยของนาง มือเจ็บอยู่ก็ไม่ต้องฝืน เธอเกือบจะสำลักโจ๊กที่เขาบังคับยัดเข้ามา หลังฝืนกลืนเข้าไป ช้อนต่อไปก็ถูกยัดเข้ามาอีกครั้ง กินไปหลายคำ เธอจึงส่ายหน้าไม่กินต่อแล้ว แม้ท้องหิวแต่ตอนนี้มีไข้ เธอไม่มีความอยากอาหารเลย กินให้หมด เขาไม่สนใจคำปฏิเสธของนาง บังคับป้อนโจ๊กจนหมด จากนั้นจึงเปลี่ยนมาเป็นถ้วยยา ดื่มยาให้หมดด้วย ทันใดนั้นในหัวเธอก็ปรากฏภาพที่เขาใช้ช้อนป้อนยาให้ นั่นคือความฝันหรือเรื่องจริง ความคิดนี้ทำให้ใบหน้าที่แดงอยู่แล้วร้อนเผามากขึ้นอีกเล็กน้อย เห็นยาเย็นลงแล้วจึงรับมาจากมือเขา ดื่มลงไปจนหมดในครั้งเดียว ตอนนี้ท่านพูดได้แล้วใช่หรือไม่ เหตุใดจึงไล่เถาเอ๋อไป ข้าไม่ต้องการสาวใช้อื่น พาเถาเอ๋อกลับมาให้ข้า เธอจะต้องถามให้เข้าใจให้ได้ เจ้าถามข้า ขณะที่เจ้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ตัวนางเองกลับหลบซ่อน จวนอ๋องไม่ต้องการคนรับใช้ที่รักตัวกลัวตาย ทิ้งเจ้านายไปอย่างไม่ใยดี ข้าไม่มีทางเก็บนางไว้ ขณะโมจิงอี้พูดเรื่องนี้ ในตาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชา หลายวันที่มู่อิงซีหายตัวไป พ่อบ้านเก๋อแจ้งข่าวแก่เขาว่าสาวใช้ทั้งสองของอีจื่อถงตาย เพราะดาบของคนชุดดำ สำหรับการตายของสาวใช้ทั้งสองนั้น จวนอ๋องได้จัดงานอาลัยให้อย่างยิ่งใหญ่ และมอบเงินจำนวนไม่น้อย ให้แก่ครอบครัวพวกนาง มากพอสำหรับการใช้จ่ายของพวกเขาทั้งชีวิต แต่เถาเอ๋อกลับหลบซ่อนอยู่ในตู้ เพื่อหลีกหนีอันตราย รักตัวกลัวตายเช่นนี้ เขาจะให้นางอยู่ข้างกายมู่อิงซีต่อไปได้อย่างไร หลังมู่อิงซีฟังแล้วก็นิ่งขึงไปชั่วขณะ หรือเถาเอ๋อไม่ได้บอกพวกท่านว่าข้าทำให้นางสลบแล้วเอานางไปซ่อนไว้ในตู้ ถ้าหากให้ผู้บุกรุกพบเจอ แน่นอนว่าไม่มีทางไว้ชีวิตนาง ข้าไม่ต้องการให้นางมอบชีวิตให้ข้า นี่มันเกี่ยวอะไรกับการที่นางรักตัวกลัวตาย หากตอนนี้มีแรง โมอิงซีจะต้องถกเถียงกับเขาสักตั้ง ท่านพาเถาเอ๋อกลับมาให้ข้า ฟังคำอธิบายของนาง โมจิงอี้ขมวดคิ้ว คิดไม่ถึงว่านางจะเป็นผู้เอาสาวใช้ไปซ่อนไว้ สาวใช้ผู้นั้นเอาแต่ร้องไห้และกล่าวโทษตนเอง ไม่โต้แย้งแก้ต่าง ช่างเป็นสาวใช้ที่หัวดื้อ คิดได้เช่นนี้ ความโกรธที่มีต่อเถาเอ๋อก็หายไป ในเมื่อเข้าใจนางผิด ก็สามารถให้พ่อบ้านเก๋อจัดการ ตามนางกลับมาทำงานที่จวนอ๋อง แต่เขาก็ไม่คิดจะให้สาวใช้ผู้นั้น รับใช้มู่อิงซีอีก เป็นไปไม่ได้ เขาให้หลานเยียนส่งสตรีที่มีวิทยายุทธจากเหมยวางปูมาเป็นองครักษ์หญิงติดตามนาง อย่างน้อยเมื่อนางตกอยู่ในอันตราย จะได้มีคนปกป้อง ไหนจะเรื่องดอกบัวแดงที่ยังคลุมเครือบนร่างกายนางอีก โชคดีที่สถานะเทพธิดายังไม่ถูกเปิดเผย ถ้าหากเรื่องนี้แพร่ออกไป นางจะต้องพบความยุ่งยากครั้งใหญ่ เถาเอ๋อเป็นเพียงสาวใช้ธรรมดา ไร้วิทยายุทธ ติดตามนางไปมีแต่จะเป็นจุดอ่อน เป็นไปตามคาด นางไม่ได้โวยวายอีก เพียงชำเลืองมองเขาอย่างเย็นชา เอ่ยด้วยเสียงสงบนิ่งหนึ่งคำ แล้วเลิกผ้าห่มออกทำท่าจะลุกจากเตียง อ้อ เช่นนั้นไม่รบกวนท่าน ข้าไปหานางเองได้ แต่ร่างกายเธอยังไม่ฟื้นฟูดี ทันทีที่สองเท้าสัมผัสพื้นก็เกือบจะล้ม โชคดีที่เขาอยู่ด้านข้าง จึงยื่นมือมารับไว้ได้ทัน และกดตัวเธอกลับลงไปบนเตียงอีกครั้ง ทำตัวให้ดีหน่อย เถาเอ๋ออยู่ข้าอยู่เถาเอ๋อไปข้าไปหากไล่นางให้กลับไปที่บ้านตระกูลเถา รอข้าหายป่วยแล้วจะตามนางไปที่นั่น โอ้ ไม่อยากได้สมุนไพรแล้วหรือเขาขมวดคิ้วถามกลับ พบเจออันตรายครั้งนี้ข้ารู้สึกว่าอยู่จวนนี้ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีมีแต่จะเดือดร้อนไปกับท่านและสูญสิ้นชีวิตได้ตลอดเวลาหากไม่มีชีวิตสมุนไพรมากมายเท่าใดก็ไร้ประโยชน์ ไม่สู้มีชีวิตอยู่อย่างสงบยังดีเสียกว่าหมู่บ้านที่ตระกูลเผาอยู่ข้าเคยไปใกล้ภูเขาใกล้น้ำข้าสามารถไปเก็บสมุนไพรบนภูเขาได้ใช้ชีวิตอย่างธรรมดา เธอตอบเสียงราบเรียบไม่เปิดโอกาสให้เขาใช้จุดอ่อนของเธอมาข่มขู่ได้อีกหากปล่อยให้เป็นเช่นนั้นมิใช่ว่าจะทำให้เขารู้ทันแนวทางเธอทั้งหมดหรือดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะต่อต้านมองดูสีหน้าท่าทางของนางที่ไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรสักนิดภายในใจเขาโกรธจนกลัดกลุ้มครู่ใหญ่ก็ยิ้มเย็นชา เรื่องที่ไม่อาจเป็นความจริงเช่นนั้นแค่คิดก็หยุดฝันเฟื่องได้เลย ผ่านเข้าประตูจวนข้าแล้วข้าไม่ปล่อยไปแน่เจ้าจงหยุดความคิดที่จะจากไปเสีย บรรยากาศภายในห้องตอนนี้ตกอยู่ในสภาวะที่หยุดชะงักทั้งสองคนไม่มีใครพูดอะไรอีกต่างฝ่ายต่างยืนกรานไม่ยอมอ่อนข้อต่อกันประตูห้องมีเสียงเคาะดังขึ้นในเวลานี้พอดี ท่านอ๋องเหล่าหนูมีเรื่องจะรายงานขอรับ อืมโมจิงอี้ตอบรับจากนั้นก็ลุกขึ้นกำลังจะเดินไปนึกถึงเรื่องหนึ่งได้ฝีเท้าพลันนิ่งชะงักมองดูนางแล้วกล่าว รีบหายป่วยโดยเร็วจากนั้นติดตามข้าไปที่เขตชีอิน ช่วยชีวิตคน สามคำสุดท้ายเขาพูดพร้อมกับขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดจบก็ก้าวเท้าเดินจากไป เอาเถาเอ๋อกลับมา มิเช่นนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันเธอยังคงดื้อรั้นและพูดถึงเงื่อนไขนี้กับเขา ข้าจะถือว่าสิ่งนี้เป็นเงื่อนไขการช่วยชีวิตคนของเจ้า สาวใช้ผู้นั้นสามารถตามกลับมาให้ได้แต่เป็นดังที่ข้าพูดก่อนหน้าหากช่วยคนไม่ได้ข้าจะส่งนางไปที่อื่น ทิ้งคำพูดนี้ไว้แล้วเขาก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมาเขาปิดประตูทั้งเดินทั้งออกคำสั่งกับพ่อบ้านเก๋อไปพร้อมกัน ท่านลุงเก๋อจัดการให้องครักษ์ผลัดเปลี่ยนเวรยามมาเฝ้าด้านนอกเรือนทุกหกชั่วยาม ท่านอ๋องโปรดวางใจเรื่องนี้ข้าน้อยจะจัดการให้จะมิให้เกิดเรื่องเช่นก่อนหน้านี้อีก อืมมีเรื่องอะไร ฉายกงกงมาที่จวน บอกว่าไทเฮามีรับสั่งให้ท่านเข้าวังตอนนี้ โมจิงอี้ฟังแล้วขมวดคิ้ว สีหน้าท่าทางไม่เปลี่ยนแปลง ที่เสด็จแม่ให้เขาเข้าวังครั้งนี้ ในใจเขารู้ดีว่าควรทำอย่างไร ท่านอ๋อง ฉายกงกงเป็นคนของฝ่าบาท แต่กลับบอกว่านี่เป็นรับสั่งของไทเฮา แสดงว่าฮ่องเต้ต้องอยู่กับไทเฮาแน่ ท่านเข้าวังจะดีกว่า อย่าขัดรับสั่งเลย โมจิงอี้หัวเราะหยัน จนถึงวันนี้เขาไม่เคยกลัวเสด็จพี่ ขัดรับสั่งหรือไม่ เขาไม่คิดสนใจ เพียงแค่เรื่องครั้งนี้ ควรให้คำอธิบายกับเสด็จแม่อย่างแท้จริง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ